สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้า Honda DAX 125 กันนะครับ สำหรับ Honda DAX 125 นะครับ ก็จะเป็นมินิไบค์สไตล์เรโทรนะครับ ก็เปิดตัวกันไปแล้วที่ฟากฝั่งยุโรปก่อนที่ญี่ปุ่นจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ แต่สำหรับโมเดลนี้นะครับจะเป็นโมเดลผลิตไทยนะครับผมผลิตที่ไทย Honda Manufacturing ลาดกระบังนี่เองนะครับ เริ่มต้นกันเรื่องดีไซน์ก่อนนะครับ ก็จะมาในแบบของความคลาสสิกเป็นหลักครับ มีเรือนไมล์ทรงกลมแบบดิจิทัล พร้อมกรอบเรือนไมล์โครเมียมสวยงามคลาสสิกนะครับ มีไฟหน้าไฟท้ายรวมถึงไฟเลี้ยว กระทั่งกระจกเองก็เป็นทรงกลมนะครับ ตามแบบฉบับของรถคลาสสิกนะครับ พร้อมระบบไฟแบบ LED เต็มระบบนะครับ แน่นอนว่ามีไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมด้วย ซึ่งจะให้ความสว่างชัดเจนไม่ว่าเวลาไหนก็ตามนะครับ ชิ้นส่วนในรถส่วนใหญ่จะเน้นสีโครมในแบบของรถคลาสสิกวินเทจนะครับ กระทั่งโลโก้ Honda ที่ใช้ในตัวรถและกุญแจก็ยังเลือกใช้โลโก้ปีกนกแบบคลาสสิกนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตจากภายนอกนะครับ จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ จุดดูคล้ายกันกับ CT 125 เลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะใช้พื้นฐานเดียวกันนั่นเองนะครับ ขณะที่เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องสูบเดียวขนาด 125 cc แบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด PGMFI นะครับ ใช้ระบบเกียร์วน 4 สปีด ไม่มีคลัตช์มือนะครับ ตัวท่อไอเสียนะครับจะเป็นแบบยกปลายสูงตามแบบฉบับของ DAX นะครับ โดยเครื่องยนต์นะครับเคลมสมรรถนะมาที่ 9.25 แรงม้าที่ 7,000 รอบนะครับ และแรงบิดที่ 10.8 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบครับ โดยใช้น้ำมันจากถังน้ำมันขนาด 3.8 ลิตรที่เคลมมาว่าวิ่งได้ราวๆ 240 กิโลเมตรนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับ ถือว่าจะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวกับโช้คหน้าแบบหัวกลับนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นโช้คคู่ ขณะที่ล้อจะมีขนาด 12 นิ้วทางด้านหน้าและด้านหลังครับ ส่วนของระบบเบรกครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตรพร้อมคาลิเปอร์เบรกนิชชินแบบ 2 ลูกสูบนะครับ ขณะที่ด้านหลังจะเป็นดิสหลังเดี่ยวนะครับ 190 มิลลิเมตรพร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบ 1 ลูกสูบจากนิชชินเช่นกันนะครับ แต่ในส่วนของระบบเบรก ABS นะครับ จะมีที่เฉพาะล้อหน้าเท่านั้นนะครับสำหรับ Honda DAX 125 นะครับ จะวางจำหน่ายด้วยกัน 2 เฉดสีด้วยกันนะครับ ก็คือสีแดงนะครับ แล้วก็สีเทาอมฟ้านะครับสำหรับสนนราคานะครับ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจากการคาดการณ์นะครับ ก็น่าจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ 90,000 บาทครับ โดยจะจัดจำหน่ายที่ Club House by Honda นะครับ ก็จะเป็นรถในสไตล์ที่เรียกได้ว่าเป็นของสะสมนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถเล็กๆนะครับ สไตล์เรโทรนะครับ มีความงาม มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ Honda DAX 125 นะครับ ถือว่าเป็นมินิไบค์สไตล์เรโทรที่ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็น่าจะเปิดตัวจำหน่ายในไทยในเร็วๆนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน SuperBike Thailand ได้นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ กด Subscribe ช่องของเรากดแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถเข้าไปติดตามพวกเราผ่านช่องทางต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Website นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Twitter นะครับ Instagram หรือว่า TikTok ก็ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ